เพราะนี่อาจเป็นกุญแจดอกสำคัญที่จะทำให้คุณเข้าใจสัญลักษณ์ที่คุณเห็นระหว่างการฝึกได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ขณะฝึกสมาธิหรือพลังจิต ผู้ฝึกบางคนอาจเริ่มเห็นภาพนิมิตหรือพลังงานต่างๆ หนึ่งในนั้นคือดอกบัวที่ปรากฏขึ้นบริเวณจักระที่หก หรือตาที่สามของครูผู้ถ่ายทอดพลัง นี่ถือเป็นนิมิตหมายที่ดี เป็นสัญญาณว่าใจของผู้ฝึก เริ่มเปิดรับต่อพลังงานสูง และการเชื่อมโยงกับความรู้แจ้งจากเบื้องบน ตามตำราหลายสาย ดอกบัวไม่ใช่แค่ดอกไม้ แต่เป็นสัญลักษณ์แห่งความอุดมสมบูรณ์ ความดีงาม ปัญญา และการหลุดพ้น ดอกบัวเป็นเครื่องหมายของผู้มีบุญ มีความบริสุทธิ์งอกงาม ท่ามกลางความขุ่นมัวของโลก เป็นสัญญาณแห่งการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ ดอกบัวสีชมพูยังสื่อถึงความรักที่บริสุทธิ์ ความผูกพันอย่างไม่มีเงื่อนไข หากคุณมีคนที่รักและอยากส่งพลังดีๆให้เขา เพียงนึกถึงดอกบัวสีชมพู ก็สามารถถ่ายทอดความรู้สึกนั้นผ่านจิตได้เช่นกัน ดอกบัวยังเกี่ยวพันกับปู่ชีวกโกมารภัจจ์ แพทย์เอกในพุทธกาล ที่นำดอกบัวมาปรุงเป็นยาถวายพระพุทธเจ้า ถือเป็นดอกไม้แห่งการรักษา การเยียวยา และเป็นหนึ่งในดอกไม้ศักดิ์สิทธิ์แห่งพระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าประสูติตรัสรู้และปรินิพพาน